ซิมบา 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 Go upstairs. Go upstairs with Julia. ไปไหมลูก ขึ้นข้างบนไหมลูก ไม่ไป ไปแล้วพี่น้อง พอดีเฮ็ดอันสะเดาฝรั่งกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ แกงอันเดี๋ยวเปิดไฟพี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ แกงสะเดาฝรั่งใส่หมูเนาะจ้ะเนาะ พอดีเป็นหวัดพี่น้องก็เลยอยากกินอิหยังฮ้อนๆ พ่อใหญ่กินสเต็กแล้วจ้า สเต็กไก่ สเต็กเนื้อ นี่ล่ะพี่น้อง เอาผักสะเดามาแกงเนาะจ้าเนาะ สะเดาฝรั่งก็สิคล้ายๆ ผักขี้เหล็กล่ะพี่น้อง ผักขี้เหล็กฝรั่ง อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ วิธีการนึ่งข้าวเหนียว นึ่งง่ายๆ พี่น้อง ใส่แนวตองกะทินะจ้า เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้อง อันสำหรับเห็ดที่เก็บมาได้ก็ตากแดดตากแห้งเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาเข้าใส่โถไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่โถไว้ถ้ากินมื้อรุ่น ยามอันหิมะลงเฮาก็สิบ่ได้ไปหาเห็ดอีกเนาะจ้าเนาะ พี่น้อง หมูก็สิเป็นหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง แกงใส่หมูสามชั้น ผักชี ส่วนผสมก็มีผักชีลาวเฮา แกงอันสมปูสมปุยล่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอม ใส่ขิงพร้อมจ้า เพราะว่าอันเป็นหวัดพี่น้อง แล้วก็หัวหอมใหญ่เฮานี่ล่ะ แล้วก็พริกสี่ห้าหน่วยพุ้นล่ะพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า แกงผักขี้เหล็ก เว้าง่ายๆ ก็คือสะเดาฝรั่งบ้านเขาล่ะพี่น้อง ขี้เหล็กคือขี้เหล็กบ้านเฮาล่ะ ขมอำลำ แซ่บอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ขอบคุณ FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้ ที่เข้ามารับชมทางช่องเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า <laughs>